สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามนอย ในงวดของวันที่ห้านะคะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่ทางช่องนะคะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปัน สำหรับเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆน้องแอดไม่ลงให้นะคะ สูตรนี้ วันนี้ขอให้มาเฮงๆปังๆเด้งๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมเลยนะคะวันนี้ ของวันนี้นะคะน้องแอดได้เด่นที่หก สองนะคะหกสองแปดนะคะพี่ๆตัววิ่งรูดของเราน้องแอดเน้นหกนะคะวันนี้ ท่านใดชอบก็ค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ลองพิจารณาดูได้นะคะ ชุดเน้นก็จะมีหกสอง หกสอง แล้วก็ หกหนึ่ง หกเก้านะคะ แล้วก็ สองแปด ชุดเน้นนะคะมีสี่คู่นะคะพี่ๆส่วนตัวกันกันไปที่สองหนึ่ง หกหนึ่งนะคะสำหรับตัวกัน สามตัวในวันนี้น้องแอดให้ไปนะคะก็จะเป็น แปดหกสอง ท่านใดชอบนะคะก็ตามนี้ได้เลยนะคะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะที่มาติดตามแนวทางวันนี้โชคดีปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ